จากการที่ได้การเข้าชมไปฟังนะครับ ผมรู้สึกว่าทางบริษัท เอช พี นะครับ มีการป้องกันทางภัยไซเบอร์นี้มาแบบรัดกุมและถี่ถ้วน เพราะทาง เอช พี เขาจะมีระบบ Endpoint ครับ ซึ่งมันจะแบ่งเป็น layer โดยกักกันตาม layer ตามพิธีกรที่โชว์ให้ดูคือเป็นอีเมลครับ เพื่อการเช็คว่าเป็นอีเมลปลอม หรือว่าเป็นอีเมลที่ของคนมาจริง ของคนทางพนักงานหรือว่าติดต่องานส่งมาครับ แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นการที่เป็น layer ครับเลคือ layer หนึ่งเช็คเช็คว่าจริงไม่จริง layer สองคือกักกักกักไฟล์ข้อมูลไว้ครับ ก็คือเรามาเช็คกันอีกทีว่าจริงไม่จริง ถ้าไม่จริงเขาก็จะตัดทิ้ง แล้วทาง user หรือผู้ใช้งานก็สามารถยังใช้งานได้อีก ผมรู้สึกว่ามันเป็นการทำแบบมีชั้นเชิงและยังแสดงให้เห็นว่าทางบริษัท เอช พี มีความใส่ใจทางลูกค้าและมีความปลอดภัยสูงครับ